สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องระบบใหม่นะ ไอ้ระบบใหม่โลกจำลองไอ้หายนะแห่งแมลงอ่ะ หลายคนอาจจะงงนะ ซึ่งตอนแรกกับผมก็งงเหมือนกัน แม่งระบบเยอะมาก มันใหม่ด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปผมนานนะ เอางี้เริ่มยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยครับ ร่องรอยการพบพาน แล้วก็นี่ครับ เส้นทางผู้ก้าวเดิน อ่ะ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกัน ตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้คืออะไร ให้เราทำ quest เพื่อเอาแต้มครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมพอดีผมอัดคลิปไว้นะ อันนี้ quest ผมเสร็จไปแล้ว อย่างเช่นอันเนี้ย ระเบิดครั้งใหญ่ทางชีวภาพ วิธีดำเนินการคือได้รับพรที่เพิ่มเลเวลแล้วทั้งหมด 10 ครั้ง ถ้าเราได้เนี่ย ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะได้แต้มเนี่ยบวก2 อันนี้ครับรางวัลการเปิดใช้งานก็คือล่าสังหารบวก2กับเฟื่องฟูบวก2นะ เอาทีละอย่างนะ ไอ้ quest เนี้ยสำเร็จยังไง ที่บอกว่าได้พรที่เพิ่มเลเวลแล้วทั้งหมด10 ครั้งก็คือ เอาง่ายๆนะ ให้เราไปที่เนี่ยเพิ่มเวลพรไอ้ตรงเฮอร์ต้าครับ เวลาเราผ่านด่านไอ้ มิติระนาบอะมาผมอัดคลิปไว้ได้เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ครับนี่อันนี้คือผมอัดไว้ก่อนนะดูนะ เดี๋ยวหยุดก่อนนะเห็นไหมฮะ ได้รับพรที่เพิ่มเลเวลทั้งหมดแล้ว10 ครั้ง อันนี้ผมยัง6 ครั้งอยู่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวดูที่เสร็จแล้วนะ อันนี้ครับเฮอร์ต้านี่ครับ ไอเฮอร์ต้าที่มันเพิ่มเวลพรได้ครับ ก็คือใช้ทางลัดทางนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมให้ดูว่าเนี่ยครับ ผมเล่นเนี่ยเห็นมาดูอันด้านซ้ายไหม หลังจากได้แล้ววัตถุหายากอันนี้แล้วจะสุ่มเสริมพลังพร2พรทันที อันนี้ก็ได้นะ ผมลองแล้วว่ามันได้ quest นะได้ quest นะได้ quest ด้วย อันนี้คือ ที่ผมบอกว่าวิธีง่ายสุดครับก็คือ ให้อัพเวลพรตรงนี้เลย เพื่อใครที่ไม่ได้แบบแง วัตถุหายากอะไรเงี้ยมันเพื่อมันได้ยากไง เนี่ยไปที่เฮอร์ต้าเลย เลือกเนี่ย สุ่มเสริมพลังพร2พรก็ได้ quest นะ นี่ครับ เดี๋ยวดูที่ผมเช็คนะเนี่ย เห็นไหมครับ quest เสร็จแล้ว ได้พรที่เพิ่มเลเวลทั้งหมดแล้ว10 ครั้งเห็นไหมครับได้แล้ว คราวนี้ได้แล้วไงต่อ ดูคำว่ารางวัลการเปิดใช้งาน พอ quest เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะได้ รับคะแนนร่องรอยการพบพานก็คือไอ้แต้มล่าสังหาร2เฟื่องฟู2นะ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวกอไปเลย นี่ครับนี่ครับ อันนี้ผมรีบออกเลยนะ แนะนำนิดหนึ่งนะ เวลาทำ quest พวกนี้เอาโลก1หรือโลก2พอนะจะไปลงโลกยากๆนะ ยกเว้นว่า quest มันกำหนดอะว่าต้องโลก2ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันมีนะ เดี๋ยวเขาว่าอีกที เนี่ยเห็นไหมฮะ ที่ผมบอกไงว่าทำแต้มไอ้ทำ quest สำเร็จอะจะได้แต้มมา ก็คือล่าสังหาร2เฟื่องฟู2เดี๋ยวแต้มพวกนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวกลับไปในเกมนะครับ วันนี้กันมาที่ นี่ครับที่เดิม นี่ครับเห็นไหมฮะ ร่องรอยการพบพานนะเนี่ยแต้มต่อแต้มเอาเท่าไหร่นี่ครับดูนี่ เราเอา buff ที่เราได้เนี่ยไอ้พานที่เราเลือกครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ ล่าสังหารคือ2แต้ม ไอ้แต้มแรกอะมันได้เสริมความเร็ว พอแต้มที่3ก็คือ เสริม damage นะเห็นไหม มี1 3 5 7นี่แหละครับเอาไว้เสริม พานต่างๆนะที่เราเล่น อย่างเช่นนะสมมติ อันนี้ ปล่อยมิติโกลาหลไอ้มิติโกลาหลคืออะไรก็คือไอ้ที่เดินเดินเกิน turn เนี่ยครับ นั่นแหละเดินเดินเกินที่เป็นรูปเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอาคลิปเก่าให้ดู นี่ครับนี่ครับ นี่ไงการละหนคืออะไรเห็นไหมครับ ก็คือเดินเดินเดินร้อยไอทีอันเนี้ย เห็นคำว่านับถอยหลังใช่ไหมข้างบนนะครับตรงรูปนาฬิกาทราย มันศูนย์แล้ว พอเดินอีกก้าวหนึ่งมันจะโกลาหลเลย นี่ครับโกลาหลหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวมันเร็วไปนะเดี๋ยวมองเพื่อมองไม่ชัดนี่นะฮะ มิติโกลาหลเนี่ยอันนี้นี่แหละครับคือมิติโกลาหลก็คือเดินเดินเกิน turn ครับเดินมั่วๆไปเลยครับ ประมาณนั้นเลย กลับไปในเกมต่ออธิบายตรงนี้นะว่ามันเชื่อมโยงกัน ก็คือทำ quest พวกนี้ เราทำ quest พวกนี้เพื่อเอาแต้มครับ เอาแต้มไปทำอะไร แต้มไปเสริมพรต่างๆครับพรเงี้ยพรลบล้างเงี้ย1 3 5อะไรเงี้ยเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะ เพื่อเสริมพลังต่างๆ ตันมันตันที่20อะครับ ก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาในส่วนนี้นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือหายนะแห่งมวลแมลง ในความคืบหน้า2/13เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ปลดยังไงสมมติว่าผมเอาลบล้างนะ สมมติว่าผมเอาลบล้างนะ ลบล้างขั้นหนึ่งเนี่ย มันบอกว่าปลดล็อกโดยการผ่านด่านมิติระดับที่1โดยที่คะแนนของลบล้างในร่องรอยการพบพานถึงอันดับ6ขึ้นไป ไปถึงคะแนนอันนี้ครับ นี่ครับร่องรอยการพบพานแล้วก็อันนี้ครับ นี่อันนี้ คะแนนตรงนี้ครับ ถึง6แต้มนะ ถึงจะปลดไอ้นั่นบทบวนนั้นให้ครับเอาไว้เก็บเพชรนะครับ ส่วนแต้มเอามายังไงก็อย่างที่บอกข้างต้นนะครับ นี่ครับทำ quest พวกนี้ ทำ quest เสร็จปุ๊บ มันจะได้รับคะแนนตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ อย่าง quest นี้อันนี้ quest เนี่ยอันเนี้ย ปล่อยมิติโกลาหล2ครั้งเนี่ย มันจะบวกแต้มเฟื่องฟู1กับลบล้าง3ประมาณนี้ครับ ก็คือเก็บไปครบ6แต้มครับ ผมก็จะปลดให้ อ่ะแล้วก็ต่อไปเรื่องความลับแห่งการบุกเบิกนะ ไอ้นี่มันเหมือนเป็นอีเวนท์ที่เราผ่านด่านบอสอะครับ ให้เราตอบคำถามอะครับ อันนี้ ก็ต้องสุ่มเอานะต่อที่เราไม่เคยตอบอะ เดี๋ยวผมเล่นซ้ำให้ดู อันนี้ผมมองลงนะผมกดมั่วๆเนี่ยที่มันมีอย่างเงี้ยครับ ให้เลือกตอบ มันก็จะขึ้น อะไรทำนองนี้ครับ อันนี้ผมว่าเอาไว้แค่เก็บเพชรนะ คงไม่ได้มีผล buff เพิ่มอะไร ต่างๆนะ อ่ะโอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ทั้ง3ระบบก็คือความลับแห่งการบุกเบิก ร่องรอยการพบพานแล้วก็หายนะแห่งมวลแมลงนะ อ่ะแต่วันนี้ก็สวัสดีครับ